มาเด่นสวัสดีนะ
สวัสดีครับ
นุ่มหมีฮะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ออกนอกบ้านออกบ้านเป็นบรรยากาศ
ชีวิตนี้เป็นของเราแล้ว จงทำมันให้
ออกหาหนาวหนาวเนี่ยหนาวหนาว
<laughs> กีตาร์ได้กีตาร์ได้กีตาร์ได้ <laughs> โอ้
เอากดนั่นได้ไหมได้เห็นไหม ครับ
ได้การแล้วเฮามื้อนี้
หัว
นะฮะ
ยอด
ม่วนนอกบ้านหาบรรยากาศอยู่บ้านดีๆบ่มัก
เออเออเออ <laughs> เอามาม่ามาต้มแม่มาม่า
ง่ายมาตกปลาที่ไปกินมามาซะดิ
มันป่าบ่ได้ดอกมันล้มมา
อะไรไม่ได้ไม่ได้บรรยากาศครับพี่น้อง
เออ เออ
เงี้ยไหม
ยินเขาเอาไปฉีดยามาติ
ฉีดยามาเรียบร้อยครับ ไฟเสือไฟเสือไฟเสือ ความได้ไหมความล้มขึ้นนี่ไหม
น้ำเฮาเด้อ
หมอหาอยู่
มาม่ามาต้มสูตรน้ำไปหยัง
อือสิเฮ็ดให้เฮ็ดยากไปสิ
จะแบบมาม่าต้มสูตรน้ำไหมแม่
ตึง
เออ
ความลงจังซี่นะ
แนวอยู่แนวกินเฮาบ่อึดมื้อนี้นะครับมื้อนี้มาเอา
เบิ่ง
เอาเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
บรรยากาศนะครับมาแคมปิ้งนะกับมหาเด่นนะครับกับหนุ่มหมีนะฮะ
โอ้ขยับไปมามันก็ลงอีกหรอก
เออเป็นอย่างกับกีตาร์
เออ
จิ้มใส่ไฟน่ะมี มันสิออกเองดอก
เบิ่งเฮ็ดบ่เป็นเบิ่งส่องไฟนี่สิเฮ็ดให้เบิ่ง โอ้ยซ้ำ
มันหนีเสีย
มานี่ส่องมา
จ้ะโอ้
ดีดมือบ่ได้ติดีดมือ
บัว จ้างก็บ่ออก
บ่ต้องจ้างมันออกมาเอง
เอาจักมือหนึ่งผลงานเพลงดู
อืม
เนี่ย
มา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 ลอบกองไฟครับ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยตอนวัยรุ่นนะครับ
อ่าอ่า เต้นเฮาเต้นเฮาก็มีนะฮะ
รุ่นไหนสันดี
เอา
โอ้นี่เราเป็นน้อยอยู่ทางบนครับ
เอาเลย
อืมบ่เห็นดอก
มืดแน่มันนี่
เออมืดนะฮะ ยังว่ามาเอาบรรยากาศนะครับมื้อนี้นะครับ สำหรับลูกอีสานนะครับพากันมาเที่ยวนะครับมื้อนี้นะครับ เงินกับบ่ในใจเขาดอกนะครับมื้ออื่นเช้าเขาสิเอาตำรวจมาจับบ่บุ
มืออื่นเจ้าข่อยเฝ้าลักหนี ย่ำเขาก็ยังลักเขามา <laughs> เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่มันเป็นอะไรใช่ไหม
อืม
มันออกมา
เอ้าไปยังไหนมาหาเด่นเดี๋ยวนี้
สบายดีเอ้าจะมันนี่พี่น้องอันมันมืดบ่ได้ทายว่า
<laughs> มันมืดมืดนะฮะ
ได้ปลามาตัวนึงได้มาแล้ว
มืดก็เอาบรรยากาศมืดนี่แหละให้พี่น้องเบิ่ง
ได้ได้ได้หมายแรกหมายแรกเขาได้เลย
เปิดแฟลชดิ เปิด
ฮะ
เบิ่งดูเบิ่งดูปลา
แฟลชดิเปิดแฟลชดิเปิดแฟลชดิ
ฮะ เปิดแห้งเปิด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 แห้งมืด
เนี่ย
เปิดแห้งอัน
นั่นนี่นี่นี่
ช่อง
มาครับ
กับเก็บมาเก็บได้แล้วได้แล้วนี่นี่
มาเด้อครับพี่น้องครับ
นี่ครับนี่ครับ
หมายแรกหมายแรกตัวแรกตัวแรกตัวแรกเผา
ย่างป่าเผาป่ากันจริงครับ
ย่างปลา
ปลา
สดๆครับ
สดๆเลยเลยมาสดๆย่างสดๆเลยนะครับมื้อนี้บ่หลับบ่นอนหลับเมืองมุน ย่างอย่างเดียว
กันน้ำมันมาหมด
อืม
บ่มีเหมือนน้ำมันนะ
น้ำมันตุนไว้หลายอยู่
นี่ครับ ได้ปลามาย่างตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ย่างอีกคือเก่านี่
แล้วข่อยก็สิเข้าไปนอน
ผมว่ามันสิตอดอีกอยู่นี่
โอ้เจ้าสิหูทางย่างมันตอด
มามาหยังมาหาเด่นมาเอาบรรยากาศ
แม่นครับบรรยากาศมื้อหยุดโดนๆแหน่มา
บรรยากาศ มาคลายเครียด มาพักผ่อน
คุยปรึกษากันคลายเครียดมาหมู่พวกมาเล่นนำกันมันผ่อนคลาย
ผ่อนคลายเนาะ
มารีแลกซ์รีแลกซ์มาผ่อนคลายมาพักผ่อนมื้อหยุด
อือๆๆ
โดนเทื่อมาเนี่ยอยู่บ้านก็อยู่ดีสำบายกว่านี้อยู่ดอกแต่ว่ามันความรู้สึกมันได้ต่างกัน
อืม อืม
อยู่นี่มันก็สุขกายสุขใจมาระบายมามาผ่อนคลายมาเล่น
กับข้าวเรามีหยังแหน่กับข้าวเราน่ะ
กับข้าวบ่อึด
ต้มมาม่
พุ่น
ต้
า
ปลาในน้ำอีกเป็นตัน
มมาม่า
ชาบู
ปลาในน้ำอีกเป็นตัน
เอาปล
<laughs>
บ่ทันเอามาสิเอามา
า
นั่น
ตัวเดียวนี่กินอะไรมันหมดก่อนแต่มื้อเช้าที่ไปที่เว้าแถลงใหม่มื้ออื่นเช้าที่เฮ็ดเมนูใดปลาได้เท่าใดมื้อที่จังแจ้งๆจังสิเว้าอีกเทื่อนึง
เออๆ เออ จั่งสิเว้าให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เฮ็ดต้มยำเมนูใดอันนี้ก็จังว่า
ย่างแซ่บย่างแซ่บเลยครับนี่
เออ
อันนี้มันมืดแน่มัน
นี่มาม่า
นี่ชาบูมาม่าย่างแซ่บครับ
มาม่าชาบูมาม่า
อันนี้หัวหมาหัวหัวหมู
พี่น้องครับ
หัวหม
หัวหูมูมา
โอ้คัก
อืม
เงิน
อืม
อืม
หม้อหม้อเข้าเป็นเข้าหม้อเข้าเป็นไห
เออ
อืม
เออเข้า
เราเป็นโกดัง
เลาะเป็นโกดัง <laughs> โอ้ยคักหลายโอ้นี่ล่ะสินอนอยู่บ่มื้อนี้
บ่ล่ะ
มานอนหัวมันแล้วเนาะ
ไหวสอดแจ้งเลยเหรอ
น้ำมัน
สอนแจกเลยแหละเนาะ
เอาจ้ะ
มื้อมันตัว
กูนอนนอนแม่นผู้เดียวเลยผู้อื่นเนาะต้ม
มื้อมาหยุดอยู่แล้วมื้ออื่นมาหยุดมาหยุดมาหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มื้อคืน
มาหยุด
ไปง่ายเต้นเจียวเดี๋ยวมันอยู่นี่นะ
ฉีดยาก็ยังเขาบอกว่าให้กิน
สงสัยพ่อกล้าไปนอนคนเดียวผมส่ง
เออแม่น
ง่ายไหมนี่ก็ได้เลยเนี่ย
แต่ว่าหมอเอ่อเขาว่าบ่ให้กินเหล้านะเพิ่นว่าฉีดยา
ไปอุ้มมารถ อุ้มมา เนี่ยนอนนี่ก็ได้นะ
ฉีดวัคซีนมาบ่ให้กินเหล้า
อาการเป็นจั่งใดมาหาเรียนฉีดมาแล้วเป็นจั่งใด
หมดหมด คันแหม
คัน
คัน
อืม
จักเขาฉีดให้บ่ฉีดฉีดน้ำเปล่าก็บ่จักคือซื่อๆอยู่กินเบียร์กินเหล้าก็ยังแซ่บอยู่คือเก่า
เฮ้ยไปอุ้มไอ้ไอ้เต้น
มึนมึน บ่เป็นอย่างที่ดีเด้อบ่
เต้นเจียวแววมันนี่
บ่ว่าสนับสนุนให้เฮ็ดตาม
คือไปกางเต็นท์ไกล
เออ
แต่ข่อยมันคนไอ้
โอ้ยง่ายมานี่เบิด
หมอเขาบอกแอลกอฮอลิซึมให้หยุดบ่ได้
เออๆเออ
เขาให้กินเพราะเป็นกระใสอันนี้มันก็ใสไปจน
อืม
บังลมไหม
หน้าเดินมันใสคักใสบดใสแห้ง
อืม
แต่อยู่
อืม
แต่ว่ารถรถ
ใส่เลยเนาะ
อืมใสแห้งใสแห้ง
ก็ซอยได้หลายเด้อรถเนาะ
รถบังหลายๆ
เออบังลมไว้ซอยได้หลาย นี่นี่เอาเอาเต้นมากลางเนี่ย
คนมึนจังซี่
เบ็ดก็บ่ได้ไปเบิ่งดอกพี่น้องนะครับเบ็ดก็เราก็บ่ได้ไปเบิ่งดอกเพราะว่า
กางบ่ได้เทเข้าถิ่มเหรอ
มันอยู่ไกลนะครับเราก็ย่างไปยามเอาคือจั่งเบ็ดบ้านเรานี่นะครับจัก
เทไปใส่ เทลงเนี่ย กวดออกตัว
ห้านาทีสิบนาทีย่างไปเบิ่งเทื่อหนึ่งเอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับถ้าเบิ่งตอนต่อไป
โอ้นี่เอามากางอยู่นี่